สวัสดีคุณครู
เฮ้ย อ้าวสวัสดีด็อกเตอร์
สวัสดี
ไม่เจอกันนาน
ก็อย่างที่บอกไว้ว่าฉันจะมาหาสัตว์ประหลาดให้
เหรอ
ใช่แล้วที่เคยติดต่อกันไปไงจำได้ไหม
โอ้
ว่าจะมาเอาสัตว์ประหลาดไปเลี้ยงอ่ะ
จำได้แล้วโอ้จำได้แล้ว
<laughs> วันนี้ฉันก็เลยจะมาเอาสัตว์ประหลาดมาให้คุณครูเลี้ยง
เฮ้ยแล้วมันจะมีตัวอะไรบ้างอะ
มันก็มีอยู่หลายชนิดนะ <laughs> ขึ้นอยู่ที่คุณครูจะต้องการชนิดไหน
นะขอดูนะ
อย่างเช่นกรงซ้ายมือนี้ นี่คือคิงคองยักษ์ ไซโตปอนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวฉันจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะ
อุ้ย ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
คุณครูเดินเข้าไปดูก่อนเลย คุณครูเดินเข้าไปดู
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้เก็บไว้เก็บไว้นะครับคุณครูเดี๋ยวฉันพาเดินเข้าไปดู
โอ้ถ่ายรูปเลย
นี่ครับคิงคองยักษ์นะครับหางมันเป็นแมงป่องนะครับผมแล้วตัวมันมีสีน้ำเงิน
เฮ้ย
มันสามารถฆ่าคนได้ในพริบตา ถ้าครูเจ้าตัวนี้ อ้าวครูเข้ามาได้ไงเนี่ยเฮ้ยถ้าคุณครูจะเอาตัวนี้นะครับ
ตัวเท่าไหร่ล่ะ
ตัวนี้เอาไป1 ล้านบาท <laughs> แต่อย่างที่บอกนะครับมันจะกินสัตว์มีพิษนะครับ
โห
เพราะมันต้องใช้พิษในการเลี้ยงตัวมัน
มันแพงเกินไปอ่ะเอาตัวอื่นกว่า
อ่ะงั้นเราไปดูกรงอื่นต่อไปดีกว่านะครับส่วนกรงนี้ผมยังไม่มีอะไรเพราะว่ายังหาสัตว์ร้ายประหลาดมาไม่ได้นะครับผม
อ๋อ
ใช่เราไปดูกรงต่อไปดีกว่าโอ้
โอเคโอเค ได้เลย
ค่อยๆเดินตามมานะ
โอเคโอเค
ค่อยๆเดินตามมานะ
กรงไหนอ่ะกรงนี้โอ้
กรงนี้คือเมกะโนดอนนี่ครับผมฉลามในตำนาน
โห ทำไมตัวมันใหญ่ขนาดนี้ล่ะ
<laughs> อ้าวเมกะโนดอนคือสัตว์ประหลาดร้ายในตำนานนะครับ ผู้ที่เป็นเจ้าครองใน
แล้ว
มหาสมุทร
มันตัวเท่าไหร่เหรอ
ตัวนี้เหรอเดี๋ยวผมขอพาไปดูสรรพคุณมันก่อนดีกว่านะข้างในเลยนะดูนะดูเขี้ยวมันนะดูดิ
ว้า
ยังไงล่ะตัวนี้นะครับผมมันเป็นเมกะโนดอนในตำนานเหลืออยู่ตัวเดียวในโลก
ใช่เหรอ
ใช่แล้วผมขายอยู่2 ล้านบาทครับตัวนี้
2 ล้าน
ถ้าครูมีปัญญาซื้อครูก็มาซื้อเลย
โอ้โหมันจะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย2 ล้านบาท
ทำไมล่ะครูอยากได้ถูกๆเหรอ
ใช่สิ
ถ้าถูกๆก็จะเป็นตัวอย่างพวกนี้นะดังด้านกรงทางด้านซ้ายมือของครูนี่พวกนี้
หมาป่า
จะเป็นพวกวูฟหมาป่านะครับพวกนี้จะฆ่าได้ ฆ่าสัตว์ประหลาดได้เยอะมาก ตัวหมาป่าพวกนี้นะครับอยู่ประมาณตัวละ100,000 บาท
100,000 บาท
ใช่แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูมันใกล้ๆนะนี่และทุกตัวนี้ฉีดยาพิษกันสุนัขบ้ามาหมดแล้ว
โอ้โห
รับรองกัดคุณครูก็ไม่เป็นไรแต่ตายอย่างเดียวนี่ครับผมมีอยู่ 5-6 ตัวฝูงหนึ่งนะครับผมสนใจไหมครับคุณครูคุณครูไปไหนแล้วเนี่ยเป็นไงบ้างครับคุณครูสนใจไหมครับ
ก็ไม่น่าสนใจเท่าไหร่เพราะตัวมันเล็กอะ
ยังไม่สนใจอีกอ่ะโอ้โหอยากได้ตัวใหญ่ๆบ้างงั้น
ใช่แล้ว
อ้าวงั้นเดี๋ยวพามาดูตัวนี้ดีกว่าคิดว่าใหญ่แน่นอนนี่ครับ ไฮดราสัตว์ร้ายในตำนานอีกตัวหนึ่ง
อ่ะ
แต่ตัวนี้มันเหลืออยู่ตัวเดียวในโลกนะครับไปดูความน่ากลัวของมันใกล้ๆก่อนดูเขี้ยวมันซิคุณครู ดู
โว้
ดวงตาที่แผดเผาสามารถฆ่าคนได้ในพริบตา นี่ความยิ่งใหญ่มโหฬารของมันเป็นไงคุณครูสนใจไหมครับตัวนี้
มันตัวมันใหญ่อะแล้ว มันแพงมากด้วยอะ
โอ้ยคุณครูนี่เรื่องมากเอาอย่างงี้กรงสุดท้ายที่ผมจับมาได้แล้วนะ เป็น อะไรตามผมมาดีกว่า
โอเค
นี่นะครับกรงไฮด้าไม่สนใจงั้นคุณครูต้องเจอกรงนี้ กรงสุดท้าย1 2 3นี่คือฝูงเป็ด Siren Head ที่น่ากลัวทั้งหลายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Dark Siren Head Light Head ดูครับคุณครู นี่นะครับผมมี Light Head Siren Head Dark Head แล้วก็ Blood Head Wood Head แล้วก็ Ice Head รับรองทุกตัวนั้นผ่านการคัดสรรของ7ป่าช้ามาแล้วทั้งนั้น
เจ็ดป่าช้า
ใช่แล้วคุณครูสนใจตัวไหนนะครับอันนี้ผม คิดคุณครูถูกตัวละ1,000
ตัวละ1,000เดียวเองเหรอ
ใช่เพราะว่ามันเลี้ยงยากมันน่ากลัว จริงๆมันขังกรงไว้ตั้งนานแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะหลุดมาเมื่อไหร่เนี่ยคุณครูยังไงคุณครูก็ต้องระวังตัวด้วยนะ ยังไงคุณครูต้องระวังตัวด้วยนะเถิบมาคุณครู
เฮ้ย
อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้ผมบอกเลยคุณครูอย่าเข้าใกล้
เฮ้ย
อย่าเข้าใกล้เด็ดขาดนะพวกนี้อันตรายนะมือมันออกมาได้ด้วยเห็นไหมคุณครูคุณครูไปไหนคุณครูหันหลังมาดูนี่นี่
เฮ้ย
ฝูงหมาป่าทั้งนั้นเลยนี่ ครูต้องระวังไว้นะ ผมบอกไว้ก่อนนะจ๊ะคุณครู พวกนี้น่ากลัว ดูอย่าเข้าไปใกล้กรงไฮด้าเด็ดขาดนะมันจะคำรามแผดเสียงใส่นะถ้าคุณครูเป็นอะไรไปผมไม่รู้ตัวด้วยนะ
มีทางออกจากที่นี่ไหมเนี่ย
ตัวนี้ก็คือครูเมกะโนดอนนะครับผม เฮ้ย
เฮ้ย
ระวังนะ ระวังนะดูครับดูครับดูครับดูการคำรามของมันครับ
โอ้ ย นี่มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมันขยับแล้วมันขยับแล้วเป็นไงระวังพลังคุณครูระวังข้างหลัง
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็ดเป็ดหลุดไปฝั่งนู้นคุณครู
เป็นรู้ไปแล้ว
นั่นนั่นนั่นคุณครูทำอะไรขึ้นน่ะ
เฮ้ย
คุณครูทำอะไร
ไม่รู้อยู่ดีๆมันก็คุ้มข้าง
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
มันออกมาแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มันไปฆ่าไฮด้าต่อเหรอ
เฮ้ยเจ้านี่กลายเป็นแมงป่องแล้วโอ้ย เกิดอะไรขึ้นนะคุณครูระวังตัวด้วยนะ
อ้า
คุณครูระวังนะเฮ้ยนั่นไงเจ้าเป็ดมันเกิดโมโหแล้วนั่นไงนั่นไงเอาแล้วคุณครู งานเข้าแล้วทีเนี้ยโอ้ยกรงสัตว์ร้ายของผมจะเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเจ้าเป็ดมันอาละวาดได้ไงเนี่ย
เฮ้ย
แย่แล้ว แย่แล้ว โอ้เป็นไงแล้วคุณครูผมบอกแล้วว่าคุณครู ทำไมทำอย่างนี้ ปล่อยมันทำไม
เอายังไม่ได้ทำอะไรเลย
ดูดิ ดูดิมันสู้กันใหญ่แล้ว เฮ้ยดูดิมันสู้กันใหญ่แล้วฮะ
เฮ้ยเฮ้ยมันสู้ไฮด้าแล้วมันสู้กับไฮด้ามันสู้กับไฮด้า
ไหนไหน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วครูไปทำอะไรเนี่ยมันหลุดมาได้ไงเนี่ยเป็ดเนี่ยโอ้ย ตายแล้วตายแน่เลย เฮ้ย งานเข้าแล้วออกไปเป็ดออกไป เป็ดจะเป็ดออกไป โอ้ยแย่แล้วตอนนี้ ไม่รู้แล้ว
ปาระเบิด ต้องปาระเบิดฆ่ามัน ฆ่ามัน
เกิดอะไรขึ้นไม่รู้แล้วตอนนี้เราต้องกำจัดพวกนี้หมดแล้ว เราต้องกำจัดพวกนี้หมดแล้ว
ฆ่ามันไฮด้า
เราต้องกำจัดให้หมด
ไฮด้า ไฮด้า
เราต้องกำจัดให้หมดไม่งั้นมันต้องไปออกไปทำอันตรายบนโลกแน่นอน คุณครูอยู่ไหน
ยิงมันยิงมันยิงมัน
ต้องทำร้ายสักตัวหนึ่งแล้ว มันไม่ลดเลยพลังอ่ะ นี่ไงยิงยาสลบยิงยาสลบยิงยาสลบ ยิงยาสลบไม่เป็นไรอีก ยิงยาสลบไป ยิงยาสลบไม่เป็นไรยิงยาสลบ ยิงยาสลบเป็นไงบ้างคุณครูเฮ้ยคุณครู ผมบอกแล้วอย่าไปเข้าไปใกล้มัน โอ้ยคุณครูทำอะไรเนี่ยเอาเป็ดผมตายหมดเลย
เฮ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย
เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเหลือเมกาโนดอนกับเป็ดดาร์คเฮนแล้วก็ ไฮด้านะครับโอ
ตีมันตี้มันตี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 มัน
ย เกิดขึ้นน่ากลัวมากเลยผมบอกแล้วคุณครูเอาเป็นว่าผมไปก่อนแล้วครับคุณครูบ๊ายบาย
เฮ้ย อย่าตีครูสิ
สวัสดีครับ ไปแล้วหนีกลับบ้านแล้วดูดิไปแล้ว